สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับ Roblox ก็วันนี้ตามที่คนเขาขอมานะครับ ก็คือผู้ ผมไม่รู้นะครับ ขอโทษอภัยมากเลยครับ ผมไม่รู้ว่าคนนี้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เขามาคอมเมนต์นะครับเนี่ย เนี่ยคลิปนี้เดี๋ยวผมจะทำให้เลยนะครับ เนี่ย evade evade เป็นเกมผู้สร้างเดียวกันกับ Tower Bridge นะครับ โอเคมา พี โอ วี ครับ ทุกคน ไปแล้ว นะครับทุกคนสไลด์ได้ด้วย เนี่ยโอ้โห อุ้ยเอามองอาร์สีน้ำเงิน หนีหนี หนีหนี Help me โดนไล่แล้วจังหวะนี้ วิ่งวิ่งวิ่ง โอ้โห ยากเหมือนกันนะ Among Us อันนี้เป็นด่าน Backroom นี่เอาด่าน Backroom โอ้อะไรอะไปเอา construct หมดเลยอะ เฮ้ยเดี๋ยว เป็นด่านที่ผมอยากได้นะครับด่าน Backroom แต่ทุกคนไปเลือกด่านเอาอันนี้หมดเลยอะ โอ้ โอเค let's go อ่ะ นั่น <coughs> ทุกคนนี้เราก็หนีไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ยเกือบตกแล้ว เอ๊ะ ป้อมอีก อ่า เต้นท่ารัสเซียเลย อันนี้ก็เออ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 อะไรนักหนาเนี่ย and the moon moon เนี่ยกระโดดไปย่างกระหม่อมโอ้ยหนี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 เฮ้ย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 โอ้โหทุกคนหนีก่อนนะเกมนี้นี่คือแบบมี nextbot เต็มไปหมดเลยไอ้พวกนี้เรียกว่า nextbot นะครับทุกคนมีไอ้นี้ด้วยเฮ้ยเดี๋ยวมันขึ้นมาแล้วไอ้ตัวนั้นมันติดบั๊กมันเออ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 อะไรตั้งนานเนี่ยอืมฮ่าฮ่าโอ้ตกแล้ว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 สไลด์ก่อนเอาตกอีกแล้วอะไรนะโชโลมีเอาอะไรเนี่ยผีบ้าอยู่ดีก็มีคนมาช่วยเขาอยู่ดีเขา teleport จากไหนก็ไม่รู้เฮ้ยเดี๋ยวได้ปืนเหรอฮิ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 อ้าวได้ปืนมาก็ดีครับได้ปืนมันนี่มันแรมดอมไมเซอร์เหรอโอ้โอ้เออ Help me Help me โอ้ยมีคนช่วยแล้วโอ้เฮ้ยโอ้โหลอยได้ด้วยบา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 ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโกกาโกลาโกกาโกลาอ่าเรามีโบรใช้กระสุนปืนนะนี่ใส่ night vision ดิเฮ้ยอะไร flashlight มาจากไหนเนี่ยโอ้ flashlight เอ้าทำไมตอนนี้มาไกลเนี่ยไปแล้วอืมอืม อืม ทุกคน นี่ เอีย อันนี้ใช่แรมดอมไมเซอร์อีกไหม
This fucking audio is made by X one M V.
ไม่
Um, B L.
อะไรเนี่ย
Yeah, I'm in the cool with a cutter, yeah, sipping a rock, yeah, posted with my brother, yeah, he got the mob, posted with my brother, yeah, he got
อะไรเนี่ย
Posted with my brother, yeah, he got a mob,
โอ้โห
Posted with my brother, yeah, he got a mob. I'm robbing the bank, I'm robbing the bank.
อะไรก็ไม่รู้อ่ะ เขาจะขโมยธนาคารอ่ะ <laughs> อยากได้อันนี้มากเลยอ่ะ มันสวย มันเท่ดี มันเกรียนดี ตรงนี้เน็กบอร์ดเขาได้นะ นะฮะ หาได้ เฮ้ย โอ้โอ้ กระโดดวิ่งไปเลย โอ้ โกกาโกลา โกกาโกลาอิซูมา โกกาโกลา อ่ะ Help me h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 elp me มีคนมาช่วยแล้ว เร็ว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 โอ้ยจะมาไปเร็วนี้ Help me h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 elp me bro help me bro help me bro help me bro เอ้ยอะไรเนี่ย มีมาริโออยู่ข้างข้างล่างครับทุกคน ปุ๊บ ปุ๊บ ปู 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 ฮ่าฮ่า ปู ผมจะวิ่งกระโดดลงไปครับ ปูฮ่า ปู ไป ไป โกกาโกล่าไหน โกกาโกล่า speedrun ตืด ดี เอ้ย โอ้โห เกือบแล้วไง ปัง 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 นี่นี่นี่ ปัง โว้โว้โว้โดนไล่แล้วโว้ย จังหวะนี้หน้าจอสั่น นี่นี่ ปู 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 เออ Help me help me help me bro help me เอ้ยได้แล้ว โหกระโดดสูงฮะ กระโดดสูงไปด้วยเนี่ย โอ้ย bro อืมอ่า โอ้ my god ผมจะกลับไปในเมนูนะทุกคน โอเคนะก็มันจะมาโชว์มันจะดูว่าผมมีอะไรบ้างแล้วก็ นี่ครับทุกคนเฮ้ยอะไรอะ Stop watch ก็มีเหรอ Magical เลยเหรอผมมีอยู่แค่สามสิบห้า โอ้ character ล่ะ เออ ชื่อ มันช่วยอะไรอ่ะ เออ ถ้าเกิดโดน jump scare มันจะวิ่งเร็วกว่าเดิมเหรอ โอ้โห เอ้ย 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 ท่าอะไรอ่ะเดี๋ยวที่เขาเขาใช้อ่ะ <laughs> อันนี้มัน Minecraft ป่ะเนี่ย Minecraft เนี่ย Minecraft ชัด อะไรอะที่เขาอันนี้ปะ แคทดาวเฮ้ยเจ๋ง อะไรเนี่ย เฮ้ย อืมตึ้งตึ้ง นี่อันนี้ อันนี้ก็ละกัน อ่ะ โอเคครับทุกคนก็อันนี้เป็นอันที่ผมซื้อมาราคาหนึ่งพันครับ อันนี้ซื้อได้พอดีเลย เมื่อกี้นี่มีสามพันอันนี้ได้นะ อ้าว อันนี้ล่ะ ลองซื้ออันนี้ดีกว่า โอเค อันนี้ก็มีอยู่สามอย่างปึ๊บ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 โอ้ย Flashlight ก็มี skin อยู่แค่อันเดียว Night Vision ก็มี skin อยู่สามอัน Lantern ก็มี skin อยู่แค่ไม่กี่อัน Lighter โอ้ไม่มี skin อันนั้นก็เป็นตัวผมอ่าฮะตัวผมเอง อันนี้ Robotic Overseer ก็ต้องหาอะไรที่มันเป็นสีม่วง อันนี้หาหมวกก่อนแล้วใส่ค่าท่าอะไรนะจำชื่อไม่ได้ ไม่ใช่ ยูไฮเนี่ย <laughs> อันนี้ดีไหมสีออกสีม่วงดีเอ้ยอีเกีย เอาอีเกีย เอ้ยไฟฉายเอ้ยไฟแช็กไฟแช็ก ไฟแช็กมาเร็วๆเอา โอเค นี่ไฟแช็กของผม แล้วมาเลือกด่านหากัน จะไปเลือกด่านหาทำไปอะไรล่ะ มันไม่เลือกด่าน easy แต่ลืมบอกแล้วถ้าเกิดใครอยากได้ตัวแบบผมเนี่ย Vanguard กับ Robotic Overseer โอ้โห ต้องเล่นแบบ Tower Bridge ให้เลเวลถึง สี่สิบห้า นะครับ อย่างคลิปที่แล้วนะครับที่ผมเลเวล เท่าไหร่ก็ไม่รู้จำไม่ได้ ฮิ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  ฮิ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  เฮ้ยแล้วผมจะวิ่งไปหาเน็กบอททำไมเนี่ย ตอนนี้นะโอ้ jump scare มี medic ด้วย อุ๊บ ฮิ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  Medic อยู่นะ มันคงไม่มาหาผมหรอก มั้ง เฮ้ยอย่าวิ่งล่อมาทางนี้ เออ โอเคแล้วก็แค่แอบอยู่ตรงมุมของห้องครับ ถ้ามันมาแล้วก็วิ่งหนี แอบตรงนี้ก็ได้เลยจริง ไม่แต่มันทางตัน แอบตรงนี้เลย เปิดไฟฉายหน่อยกันละกัน อือฮึ อืม อืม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 เออขอเปิดเพลงฟังหน่อยนะครับ โอ้
That was not medicine. That was not medicine.
ไม่ใช่อันนี้นี่หว่า
That was not medicine.
<laughs>
That was not medicine.
โอ้โห นี่ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน โอ้โห เออ Help me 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 bro yes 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 คุณยายแก ไม่ได้ว่านะ แต่เขาผมงอกจริงๆ โอเค ก็ สำหรับ วันนี้สำหรับคลิป evade อาจจะมาทำ อี พี สองนะครับ แต่ก็ขอวันนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับทุกคน บ๊ายบาย